OTOPขายดีSMEขายรวยนะครับผมเก่งไกรวิทย์ครับรายการนี้จันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงเช้าทางสยามธุรกิจสถานีนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีรายการดีๆนะครับเชิญมาชมกันนะครับอ่ะเชิญครับคุณกิ๊กซี่วันนี้เรามีข้อคิดอะไรมาฝาก
ค่ะ คนเราอาจจะต้องเจอเรื่องร้ายในชีวิตมาบ้าง แต่จำไว้เถอะ มันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตค่ะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะฮะนี่เป็นข้อคิดจากรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับขอบคุณมากครับซึ่งก็ปรับใช้กับคุณได้
ใช่ ค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับครับผม
แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัวเลยฮะ
ผมชื่อนายพัชระนะครับสุพัฒนศิริครับจากอโอโรโรครับ
ครับตัดไปดูนะฮะนี่คือแฟนเพจของเขานะครับ
ครับผม ครับ
คืออะไร
มันคือ กระเป๋า cellular นะครับ
ครับ
แล้วก็มี power bank อยู่ด้านในด้วย
นะ
นะครับ
หลายคนคงจะไม่เคยเห็น
ฮะ
นะครับเพราะว่าเป็น new product ใหม่แกะกล่องนะครับ
ใหม่มาก
กระเป๋าเป้โซลาร์เซลล์ครับเป็นการผสมผสานระหว่างแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปอยู่ในกระเป๋าเป้ได้อย่างไงเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับธุรกิจนี้กันและสินค้านี้เหมาะมากกับยุคในการประหยัดพลังงานนี้ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนก่อนนะครับ
ๆครับผม
iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ OTOP สายบัว OTOP ห้าดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานครนะครับน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัด เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าร้านตำหลายวิภาวดีซอยยี่สิบสองและเมเจอร์ปิ่นเกล้าขายแฟรนไชส์พร้อมสูตรอร่อยมากครับทวินไมไทอิงพิธีกรสองภาษาหาแพ็คคู่นะครับเชิญเลยฮะแนะนำที่แฟนเพจก่อนครับคุณพัชระ
ครับ
เชิญ
โอเค ก็ตัว โอโรโรของเราเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับพวกกระเป๋าทั้งหลายนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็มี power bank อยู่ด้านในนะครับ
อืม
อันนี้เหมาะมากสำหรับเด็กๆ
ค่ะ
หรือว่าผู้ใหญ่ที่ชอบแบบออกเป็นเป็นแนวแบบ adventure หน่อยนึงนะครับถ้าเกิดจะอ่าหรือว่าเด็กใช้ไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กส่วนมากเนี่ยก็ไม่ค่อยถือกระเป๋ากันละ
อื ม ครับ
ไปโรงเรียนก็สะพายเป้กันซะส่วนมาก
อือฮึ
แล้วก็พลังงานที่ได้จากตัวมันเป็นพลังงานสะอาดคือมันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์
ครับผม ครับ
นะครับ แล้วการเดี๋ยวนี้เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยสื่อสารเนี่ยออนไลน์เราก็ใช้โทรศัพท์ซะส่วนมาก
ค่ะ
นะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันจะหมดเร็วมากเลย
อ่าพูดไป
เดี๋ยวใช้ใช้มันก็จะหมดเร็วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้
ครับ
อืม
ภายในแบบเวลาไม่นานนะครับเพราะว่า
อืม
วัตต์ของไอตัวตัวที่เรารับเนี่ยของตัวแผงโซล่าร์เนี่ย
ครับ
มันได้ได้ถึงห้าถึงสิบวัตต์ไปเลยครับมันก็ถือถือว่าเยอะสำหรับตัวเป้นะครับ
อือหือ ครับ
ค่ะ
ครับผมที่มันรับได้
ง่ายๆเลยนะฮะคุณมีเป้ที่สามารถจะชาร์จมือถือได้ คุณเดินเหินตามสวนสาธารณะเนี่ยนะครับ ระหว่างที่คุณเดินไปคุณก็ชาร์จไฟไปด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ทำให้การเดินของคุณเนี่ยนะครับแม่พอถึงที่พักปุ๊บเนี่ยเข้าที่หมายปุ๊บเนี่ยคุณมือถือเต็มเลย
อ่ะ
นะนะครับชาร์จมือถือชาร์จ
ครับ
iPhone ได้
ได้หมดครับ
ได้หมดนะฮะกระแสไฟฟ้าในนั้นเท่าไหร่ฮะ
คือตัวนี้เนี่ยอย่างมันจะมีสองรุ่นฮะมันจะมีรุ่น
ครับ
สองจุดสี่ วัตต์ คือรุ่นเล็กหน่อยหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆ
ครับ อื
ค่ะ
นะครับในการชาร์จจนเต็มสมมติเป็น
ม
iPhone ห้าอย่างเงี้ยหรือ
ครับ
ห้า เอส อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดหน่อยในการชาร์จมันแ
อ๋อ
ค่ะ
ต่ที่เป็นตัว ห้า วัตต์เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยแป๊บเดียวเองอาจจะต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำไป
ครับ ครับสินค้านี่คุณได้มายังไงครับเนี่ย
อืม
สินค้าเนี่ยจริงๆมัน คือจริงๆแล้วบริษัทเราเนี่ยมันไม่ได้ทำตัวนี้เป็นตัวแรก
ฮะ ครับ
นะครับเราก็เน้นสินค้าที่แบบค่อนข้างทันสมัยนิดหน่อย
อื
เราก็ชอบเปิดเว็บซงเว็บไซต์ดูอย่างเงี้ย
ม ครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูมีภาพวิดีโอให้ดูนะครับ
พาครับผม
จะได้ตื่นเต้นเร้าใจอธิบายไปด้วยฮะ
ครับ
อธิบายไปด้วย
<laughs> โอเคครับก็เมืองนอกเนี่ยคนเขาเน้นพลังงานสะอาดมากครับเขาก็
อ่า
เขาก็จะมีสินค้าพวกนี้เนี่ยออกมาเยอะ
ครับ อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สินค้าตัวแรกที่เราเลือกตัวนี้
ครับ
เรานำมาเต็มเลยเป็นสิบสิบตัวแล้วเราก็เลือกออกมาตัวเดียวที่ดีที่สุด
คือคุณ คุณหาสินค้ามาตอบโจทย์ ใช่ไหมแรงบันดาลใจในการไปเจอตัวนี้มันไปเจอได้ไงฮะ
ใช่ครับ คือแรงบันดาลใจเนี่ยผมเคยเห็นตัวหนึ่ง
อืม
เอาง่ายๆว่าในเมืองไทยดีกว่าแต่ราคาสูงมากๆเลย
ครับ อืม
แล้วก็ผมก็พยายามหา search หาในเว็บไซต์
ครับ
สินค้าประเภทนี้เนี่ย พูดจริงๆว่ามีเยอะ
อืม
มีหลาย Product ที่เมืองนอกนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สั่งนำเข้าเข้ามา
อือฮึ
ครับ
มาเทียบกันสิบสิบตัวเหมือนที่บอกอะฮะ
ครับ
แล้วก็เลือกเอา
อืมนะครับอ่าเดี๋ยวให้คุณกิ๊กซี่หยิบมาโชว์ใบหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะ
เชิญฮะ
ขอเป็นสีแดงนี้แล้วกันนะคะ
นะ ให้คุณเป็นพรีเซนเตอร์อะไรคุณเปิดดูเลยอ่าแล้ว
อุ้ยขอโทษค่ะ
นะ คุณเปิดดูเลยนะครับอ่าเชิญฮะ อ่า
นี่นะคะ
อ่าโอเคครับ เชิญเลยฮะคุณกิ๊กซี่ เปิดแล้วก็ให้กล้องเข้ามาส่อง
อืม ขออนุญาตนะคะ
ด้านหน้าโต๊ะเลยฮะ อ่าเชิญเลยฮะ
ข้างในนี้ก็เป็นอันที่เป็นตัวเล็กใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยนะครับ ครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวเล็ก
อันนี้เป็น แผงนะคะ
อืม
แผงวงจร
อ่าเปิดให้ดูด้านในเลยฮะคุณกิ๊กซี่ฮะ
เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต
ขอชมด้านในนิดนึงแผงมันอยู่ตรงไหนฮะ เปิดเลยฮะเปิดเลยฮะ
แพ็คอยู่ด้านหน้าครับ
อ่า เปิดเลยครับ นะครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
กระเป๋าโซลาร์เซลล์นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ของเขาคือ โอโรโรนะครับ นะครับ พิมพ์โอโรโรเจอเลยนะฮะ
เจอเลยครับโอโรโลช็อปครับครับผม
เจอเลยนะฮะ นะครับผม อ่า เชิญเลยนะครับ ขอดูด้านในไหน เขาใส่มือถือตรงไหนที่ใช้อยู่ตรงไหนครับ
อันนี้ก็
อ่า
ที่ชาร์จอยู่
เป็นใส่ของ
เปิดให้เปิดให้กล้องดูฮะหันไปให้กล้องดูอ่า
ครับใส่ของได้แล้วก็ที่ชาร์จก็จะอยู่ใน ด้านหลังของตัวตัว
นะ อ๋อ
ด้านนี้นะคะ
ตัวแผงอะนะครับ ครับ
นะฮะ
ชาร์จตรงนี้
ใช่ครับ
ก็คือซิปอันนี้ใช่ไหมคะ
ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเปิดดูเลยฮะ
นี้นะคะ
อ่ามันจะอยู่ในนั้นได้ครับใช่ครับ
เออ อยู่ในนั้นนะใส่มือถือเข้าไปในนั้นนะฮะ
อ่า
ครับ
แล้วก็รูดซิปปิดนะฮะก็จะปลอดภัยนะฮะอ่ะโอเคครับเชิญฮะคุณกิ๊กซี่
ค่ะ ค่ะ
มามาเชิญมานั่งต่อยอดธุรกิจให้ผมหน่อยนะฮะพูดถึงธุรกิจที่มาออกรายการของเราเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีการค้นหานะแปลกๆนะครับมาให้คุณผู้ชมเชิญครับคุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจครับ
ค่ะ OTOP Bestseller S M E Millionaire proudly present the OroroSolar Charger Bag, which you can carry on everywhere to be your convenience power source.
ครับ
So for those of you who would like to check out the uh, the products, kindly follow the website below on the screen or the number below, or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
ครับเรื่องนี้ยังคงต้องนำเสนอต่อผมอยากจะถามถึงเรื่องวิธีการไปค้นหาสินค้าแล้วก็การที่เขาเปิดตัวตลาดในออนไลน์เนี่ยนะครับกับสินค้าใหม่เขามีกลยุทธ์ยังไงมันจะเป็นวิธีการหนึ่งที่คุณสามารถนำไปปรับใช้เพื่อให้ธุรกิจของคุณนั้นขายดีและขายรวยวันนี้ขอบคุณคุณพัชระสุภัฒนสิริจากกระเป๋าเป้โซล่าเซลล์โอโรโรสโตก่อนนะครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้ขายดีขายรวยนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับเรื่องนี้อีกผมต่อให้อีกนะฮะแม่สุดยอดมากครับสินค้าคุณ